ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดี แฟนเพจ FJ Motor นะครับ คนวันนี้เรา จะพาทุกคนมานี่ครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทุกคน เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนสายพานนะครับ ทุกคน จากสายพาน นะครับ เราก็ได้ทำการ รื้อออกมาแล้วนะครับ ทุกคนปรากฏว่าต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสายพานใหม่นะครับ ทุกคนสายพานใหม่ นะครับ สายพานใหม่แกะออกจากถุงนะครับ สายพานแท้นะครับ ทุกคน สายพานแท้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ สายพานนะทุกคน ก็ตัวหนังสือนะครับ ก็นี่ครับ ที่อื่นเราไม่รู้นะครับ แต่ว่าของเราก็จะใช้ ตัวหนังสือ ขึ้นมาข้างบนหรือว่าเดิน หน้าไปแบบนี้นะครับ ทุกคน ใช้ตัวหนังสือนะครับ ปกติมันจะมีศรนะครับ แต่ ปกติเนี้ยถ้าเป็นของธรรมดาจะมีลูกศรให้ แต่ตัวนี้ของแท้จะไม่มีลูกศรนะครับ เราก็จริงๆแล้ว ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใส่ด้านไหนก็ได้แหละ แต่ว่าที่ถูกต้องก็คือนี่นะครับ ที่เรา ใช้ตัวหนังสือขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาหันหม้อกรองนะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักเล็กน้อยนะครับ ทุกคนนี่คือขั้นตอนการประกอบ เขาเรียกว่าชุดสายพานนะครับ ชุดสายพาน Scoopy i นะครับ หรือว่าชุดห้องสายพานนะครับ หรือว่าชุดข้างคลัตช์นั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ช่างแต่ละท่านเขาจะเรียกกันนะครับ แต่ว่าเราก็ เรียกกันง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าชุดสายพานนะครับ ห้องชุดสายพานแล้วกันนะครับก่อนอื่นเรามา เรียงเม็ดก่อนนะครับ เม็ดนี่นะครับ ที่ผมบอกไปในเบื้องต้นนะครับ ทุกคนผมบอกไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ผมประเมินแล้วนะครับ ลูกของลูกค้าเนี่ย เม็ดก็ยังไม่สึกเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใส่ไปเม็ดเดิมนะครับ ใส่เข้าไปร่องเดิมนี่แหละครับ ทุกคน นะฮะผมก็เอาออกมาทำความสะอาดนะครับ ก็มีคลื่น เป็นเหลี่ยมเล็กน้อยนะครับ ทุกคน แต่ว่าผมว่ายังพอใช้ได้นะครับ ยังพอใช้ได้อยู่ ก็เลยจะไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ ทุกคนนี่ยังพอใช้ได้เพราะว่า คือว่ามันยังดีอยู่นะทุกคน เนี่ยมันยังดีอยู่นะ มันยังดีๆอยู่นะครับ ถ้าเปลี่ยนไปก็เสียดายตังค์นะครับ ทุกคน คือเปลี่ยนเราก็ได้ตังค์แหละ จริงๆแล้วเปลี่ยนเราก็ได้ตังค์นะเพื่อนๆแต่ว่า ของลูกค้าเขายังโอเคอยู่เราก็ใส่ให้เขาไปก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแค่สายพานไปนะครับเปลี่ยนสายพานไป นะเปลี่ยนแค่สายพานไป นะครับแล้วก็เรียงเราใส่เม็ดก่อนเรียงเม็ดให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่สไลด์เข้าไปนะครับ การประกอบก็ประกอบเหมือนกันนะเหมือนกันนะครับช่างถ้าเป็นช่างที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าสำหรับผม ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆทุกคนหรือว่าคนไหนที่อยากจะรู้ในขั้นตอนการ ประกอบ ชุดสายพานนะครับก็ดูได้นะครับแต่ว่าทำเองได้ไหม ก็ถ้ามีทักษะแล้วก็มีเครื่องมือที่ครบอุปกรณ์ครบๆก็สามารถทำเองได้นะครับทุกคนก็มาก็ใส่แล้วนะใส่ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับตัวนี้ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับเพื่อนๆไม่ดราม่าเนาะ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปนะ แบบนี้อย่างนี้นะครับแต่เราก็จะใส่สายพานไปก่อนนะนี่ครับ ผมใส่สายพานก่อนนะครับ คือ ผมจะเป็น คนที่ว่าผมชอบผมใส่ชุดชามหน้าก่อนนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเข้าไม่ได้ หลายคนก็บอกว่าจะเข้าไม่ได้นะแต่ผมก็ ว่าเข้าได้นะเพราะว่าผมก็ทำบ่อย นะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆหาจุดมันนะครับจริงๆแล้วมันใส่ไหนก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ มีร่องรอยเดิม เขาอยู่ครับเราก็ใส่นะครับก็จะมี กิ๊บล็อกนะครับ แหวนล็อกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ล็อกเฟืองนะครับแล้วก็มี แหวนล็อก แหวนก่อนนะครับแล้วก็ น็อตตัวเมียนะครับทุกคนตัวนี้เป็นลูกบล็อกเบอร์22นะทุกคนยิงให้แน่นนะครับตรงนี้ ไม่แนะนำนะ คนที่ใช้เองถอดเองนะครับคนที่ไม่มี บล็อกลมนะหรือปืนลมเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้สกัดนะเพราะว่าจะทำให้ข้อเหวี่ยง เนี่ย คดได้นะครับซึ่งผมแก้มาหลายๆคันนะเมื่อสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนที่ยัง ออกมาแรกๆอ่ะเพื่อปืนลม มันก็จะตามร้านซ่อมร้านอะไรเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับก็จะใช้ เขาเรียกว่าใช้ สกัดออกนะพอสกัดออกจะทำให้แกนข้อเหวี่ยงเนี่ยเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันเบี้ยวได้นะ อันนี้ผมเคยเจอแล้วนะที่เอามาแล้วก็ ไปเปลี่ยนสายพานมาแต่ว่าไม่มีบล็อกยิงนะครับสายพานขาดอยู่ตาม นอกเมืองนะครับแล้วก็ไม่มีบล็อกร้านไม่มีบล็อกลมนะครับก็เป็นการสกัดเพื่อเปลี่ยนสายพานกลับบ้านได้กลับบ้านได้จริงครับแต่ว่าพอมาวิ่ง หรือว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะขัด กับเฟืองสตาร์ทตัวนี้เลย นะติดมั่งไม่ติดบ้างนะครับแนะนำว่าถ้าไม่มีบล็อกลมนะแนะนำไม่ให้เปลี่ยนนะครับยกรถกลับบ้านหรือว่าจอดฝากไว้ดีกว่าเรามายกเครื่องใหม่นะทุกคนมาขันน็อตกันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับยิงให้แน่นนะครับแรงลมเบอร์ 4ยิงให้แน่น ตัวเนี้ยเรายิงได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สกัดอะไรเงี้ยได้นะครับทุกคนนะต่อมาเนาะมาดูเทคนิค ที่ผมเอาเข้านะที่ผมเอาสายพานเข้าแต่บางที่ก็เอาตัวนี้เข้าก่อนแล้วก็มาเข้าตรงนี้แต่ก็ได้เหมือนกันครับทุกคนเนี่ยวิธีนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าวิธีนี้ คือ เราไม่ต้องมาบีบข้างนอกอย่างนี้นะครับเราไม่ได้บีบมันไม่มีแรงนะทุกคนแต่ถ้าเราเอาไว้ข้างในอย่างนี้นะแล้วมันมีแรงกดเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราก็ดึงถอยหลังมาหาตัวเรา ดึงถอยหลังมาหาตัวเราแค่นี้เองทุกคนง่ายๆแล้วก็ใส่เข้าไปนะ เนี่ยครับใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้เองเนี่ย เอง เดี๋ยวเขาก็ดีดเขาก็ออกมาของเขาอยู่แล้วครับ เขาก็ออกมาของเขาอยู่แล้วนะ เนี่ยมันก็เข้าไปได้เนี่ย ครับเราก็บีบลงมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำอย่างเงี้ย มันมีกำลังมากกว่านะ โดยที่ว่าผม มุมมองของผมนะ แต่ตรงนี้ต้องระวังนะอย่าให้โดนจระบีนะครับทุกคนพยายาม มีผ้าด้วยนะเวลาประกอบอย่าให้โดนจระบีเนี่ยครับผมเอาเข้าแบบนี้ นะครับระวังอย่าให้หนีบมือตัวเองก็พอ นะครับเนี่ยครับแค่นี้เองนะ เทคนิคของผมทำแบบนี้นะ แต่ถ้าบางคลิป หรือว่าบางท่านบางอาจารย์บางท่านท่านก็ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ตรงนี้เพราะว่าบีบตรงนี้แต่สำหรับคนนี้ คนที่เขาประกอบตรงนี้ก่อนเนี่ย เขาต้องมีกำลัง มือที่ดี นะเขาถึงจะเอาลงได้แต่สำหรับผมนะ สำหรับผมเอาตัวนี้เข้าก่อนนะทุกคนเอาชามหน้าเข้าก่อนแล้วก็ล็อก เวลาเอาชามหลังเข้าเราก็จะได้มีแรงดึงนะครับพอเราดึงปุ๊บแล้วเราบีบตัวนี้นะเราบีบตัวนี้ช่วย มันก็ ลงร่องง่ายๆเอง นะทุกคน มันก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันก็ง่ายๆนะทุกคน นะครับ ชามตัวนี้เราก็ทำความสะอาดอะไรให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ชุดคลัตช์ออโต้ ก็ยัง สวยงามดีอยู่ผมก็เลย ไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ไม่รื้อให้ลูกค้านะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแค่สายพานได้ตังค์น้อยหน่อยแต่ว่า ก็ได้ใจลูกค้านะครับเพราะว่าของเขาก็ยังดีๆอยู่เราไม่ต้องไปเปลี่ยน ตอนนี้เราก็ย้ำให้แน่นนะครับก็ใช้บล็อกเบอร์ 19นะ จริงๆแล้วว่าทำไมถึงไม่ยอมเปลี่ยนหรือว่าไม่ยอมล้างนะครับใช้ขี้เกียจไหมอะไรเงี้ยไม่หรอกครับนี่เครื่องมือผมก็เตรียมมาแล้วนะเนี่ย เครื่องมือผมก็เตรียมมาแล้วเพียงแต่ว่าผมประเมินรถลูกค้าแล้ว ไม่เสียหายมากนะครับผมก็เลย ไม่รื้อดีกว่านะครับ ส่วนเนี้ยตัวคลัตช์สตาร์ทนี่ก็ทำงานปกตินะทุกคนเนี่ย นี่ครับ แบบนี้นะทำงานมันก็ทำงานปกติของเขานะ แต่ถ้าแบบหมุนเข้าหมุนออกอย่างนี้ด้วยมือเองเนี่ยไม่ได้นะ เนี่ย แบบนี้ถูกต้องนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะ พยายามตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับทุกคน มันจะมีร่องของเขาอยู่ไม่ใช่ว่าวางเข้าไปเฉยๆนะ สตาร์ททีเครื่องพังเลยนะครับทีเครื่องแตกเลยนะ เนี่ยครับมันก็จะ มีช่องเขาใส่เราก็มอง พยายามใส่ให้เข้าร่องนะครับ พยายามใส่ให้เข้าร่อง เพราะว่าถ้าไม่เข้าอ่ะแล้วเรามาอัด ตัวคลัตช์เข้าไปเนี่ยมันก็จะปีนแล้วก็ไม่เข้าล็อกแล้วก็ทำให้แตกได้นะ เราไม่แน่ใจเราก็พยายาม หา จังหวะให้ดีๆนะครับ นี่ครับ หาจังหวะให้ดีๆเข้ามานะครับ เข้ามา ส่วนตัวนี้นะทุกคนตัวนี้มันติดอยู่ตรงนี้จะแกะออกก็ได้นะหรือไม่แกะออกก็ได้แต่ว่า ตัวนี้มันแน่นอยู่แล้วผมว่า ไม่แกะก็ได้ ไม่แกะก็ได้นะครับ นี่ครับ เงางามเงางามมากของลูกค้าครับเดี๋ยวเป่าลมอีกสักเล็กน้อย ส่วนในพวกนี้นะ ไม่ต้องไปหยอดน้ำมันนะทุกคนไม่ต้องไปหยอดน้ำมันเนี่ยตรงช่องนี้ไม่ต้องหยอด นะถ้าไม่มีจระบีที่แบบว่าจระบีดีๆหน่อยนะไม่ต้องไป ยุ่งเลยนะครับไม่ต้องไปหยอดนะ หยอดน้ำมันมาเดี๋ยวเยอะมาโดนชุดคลัตช์ออโต้แล้วลื่นนะครับส่วนตัวเนี้ยนะครับผมก็ได้ทำคลิปให้ไปแล้วนะครับวิธีการใส่วิธีการแก้ไขนะทุกคน วิธีการแก้ไขเวลาสตาร์ทแล้วไม่ดีดกลับนะครับผมก็แนะนำวิธี วิธีทำไปแล้วนะครับในคลิปสั้นนะครับ ทุกคนก็ไปแวะดูไปหาดูเอานะครับในคลิปผมมีอยู่นะเนี่ย นะครับ อันนี้ ก็คือเวลาสตาร์ทเขาไม่ดีดกลับนะครับเนี่ยเวลาสตาร์ทเขาไม่ดีดกลับนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสตาร์ทลองข้างนอกเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่มีตัวกดตัวนี้บังคับนะครับ พอเราบีบปุ๊บ พอเราสตาร์ทปุ๊บตัวนี้มันจะวิ่ง ตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นนะ ทุกคนมันจะวิ่งขึ้นมานะครับมันจะวิ่งขึ้นแล้วก็จะหลุดออก นะครับ จะทำให้การประกอบหลายขั้นตอนยุ่งยากนะครับ ทุกคน ประเก็นเราก็ใช้ประเก็นเดิมนะทุกคน ประเก็นเราก็จะใช้ประเก็นเดิมนั่นแหละนะครับ ที่เราแกะเมื่อเช้านะครับได้ทำคลิปไปให้ มันก็จะมีฉีกบ้างนะครับ มันก็จะมีฉีกบ้างนะครับ มันก็จะมีฉีกบ้างเป็นบางจุดนะครับ ที่มันแน่นๆเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคน ตัวไหนที่มันตรงไหนที่ร่องมันฉีก ก็ ไม่ต้องใส่ เพราะว่ามันมีประเก็นเก่าของเขาอยู่แล้วนะครับ เรามีประเก็นเก่าอยู่แล้วนะ ทุกคน โอ้ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ส่วนตัวนี้ไม่เอาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลยนะ เพราะว่ามันมีร่องของเขาอยู่แล้วนะทุกคน ขยับขยับหานะครับ อย่าต่อเข้าไปเลยนะทุกคน ขยับขยับหาเอา เพราะบางทียังไม่ได้จังหวะนะ เนี่ยครับ ถ้าได้จังหวะแล้วเขาก็จะเข้าแบบ พอดีพอดีเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ก็ ส่วนน็อตตัวนี้นะครับ ส่วนน็อต จะมี ฝั่งชุดคลัตช์เนี่ยจะมีน็อตแค่สองตัวนะครับ ความยาวแค่2ตัวนะครับ มีตัวยาว ยาวเลยยาวที่สุดเลยนะ1ตัวก็คืออยู่ตรงแข้งตัวกลางนะตรงนี้นะทุกคนที่เหลือก็จะเป็น ระดับน็อต มาตรฐาน เท่ากันหมดนะ นะจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คือน็อตชุดนะครับ น็อตสั้นเนี่ยมันจะมาตรฐานเท่ากัน น็อตชุดมาตรฐานจะเท่ากันหมดเลย นะ เนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะ เห็นไหมครับยกเว้นตัวเดียวนะตัวกลางเนี่ยครับตัวกลางตัวตรงที่นิ้วโป้งผมนะครับตรงกลางนะที่ยาวเนี่ยครับตัวนี้ยาวสุดนะครับที่เหลือจะเท่ากันหมดเลยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับเอาตัวยาวใส่เข้าไปก่อนก็ได้นะหรือจะแล้วแต่นะครับส่วนทีเนี้ย ตำแหน่งน็อตตำแหน่ง ลู หัวน็อตใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยทุกคนได้ดูนะ บางตัวมันก็จะมีขาวบางตัวมันก็จะมีเงาเงานะครับ เงาเงาก็คือจะอยู่ข้างบนเพราะว่าผ่านการล้างกันตลอด จะมีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ เนี่ยครับเราแยกเลยก็ได้เนี่ยครับประมาณ 4-5 ตัวนะทุกคน ประมาณ4ตัว5ตัวนะเนี่ยเราแยกออกเลย ตัวเนี้ยจะเป็น ชุดเนี้ยจะเป็นอยู่ที่โชว์อยู่ข้างบนตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ข้างล่างนะทุกคนเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ข้างล่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวเขา ไม่ได้ค่อยได้ถูกน้ำไม่ได้ล้างนะ มาใส่กันใส่น็อตเลย ผมก็จะใส่ครั้งเดียวให้จบเลยนะครับทุกคน ตอนที่ใช้ตัวนี้ ตอนที่ขันน็อตออกนะครับผมใช้บล็อกลมยิงออกมานะครับทุกคนแต่ว่าเวลาขันเข้าเนี่ยจะต้องใช้ ตัวทีนะ แนะนำ คนที่จะทำเลยนะครับว่าถ้าทำเองนะ พยายามอย่าไปใช้บล็อกลมนะทุกคน เวลาขันน็อตตัวนี้เข้าขันเข้าตึงๆมือก่อนนะครับไม่ต้องอย่าเพิ่งขันเข้าไปทีเดียวนะ น็อต ตัวนี้ เพื่อนๆเคยเห็นไหมตัวนี้อยู่ตรงไหน น็อตตรงนี้นะ ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ นะ เพื่อ ป้องกันฝุ่นแล้วก็ป้องกันตัว เจ้าตัวขาตั้งคู่นะครับดีดขึ้นมาจะมาปะทะกับ แผงตัวนี้นะเนี่ยแผงตัวนี้เนี่ย ป้องกันตรงนี้ ป้องกันตรงนี้เลยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวโน้มให้ดู เนี่ยครับ เขาจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะบางคนก็อาจจะสไลด์มาฝั่งนี้นะ เนี่ยบางคนก็จะมารูนี้มันเท่ากันเห็นไหม แต่ว่าที่ใส่ที่ถูกต้องคือตรงนี้นะ ป้องกัน ลูกยางจาก ลูกยางจาก ขาตั้งคู่ขึ้นมานะฮะทุกคน พยายามใส่ด้วยนะพยายามใส่ถ้ารื้อแล้วก็ พยายามใส่เข้าไปด้วย นะครับเผื่อคนช่างคนต่อไปเขาทำด้วยนะครับ นี่ครับ เราก็ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็ขันน็อตเลยครับค่อยๆบีบเข้าไป นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆขันให้ตึงๆก่อน แล้วเราค่อยไล่ทีเดียวนะ แนะนำว่าให้ใช้ตัวทีนะเพื่อนๆทุกคนก็ พยายามใช้ตัวทีนะครับหรือว่ามีบล็อกลมที่เป็นบล็อกลมแรงดันน้อยๆก็โอเคก็ใช้ได้นะครับถ้าเรารู้กำลังลมก็สามารถใช้ได้แต่ว่า กันไว้ดีกว่าแก้นะดีกว่าแข้งแตกแล้วมาแก้ทีหลัง นะ อันนี้ผมก็จะ ใช้ตัวทีดีกว่า นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับ ใช้ตัวทีเพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าแตกแล้วแก้ยาก นะ หลายคนอาจจะถามว่ายังไม่ลองสตาร์ทฟังก่อนเหรอหรือว่าใช้ได้เลยเหรออะไรเงี้ยนะ เท่าที่ทำมานะเท่าที่ทำมาก็ไม่น่ามีปัญหา นะเชื่อใจตัวเองนะครับ เราก็ต้องเชื่อใจตัวเองก่อน ทุกคน ถ้าพลาดเราก็ค่อยแก้ใหม่ <laughs> ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ผมก็เอาตึงมือไว้ก่อนนะทุกคน เอาตึงมือไว้ก่อนนะดึงมือไว้ก่อน นะครับปกติเขาจะใส่แค่ 2-3 ตัวก่อนแล้วก็สตาร์ทแต่ว่า ผมกันดีกว่าแก้นะครับผมใส่ให้ครบเลย นะครับ ผมใส่ให้ครบแล้วก็สตาร์ท ถ้าสตาร์ทไม่ได้หรือมีปัญหาหรือว่า สายพานไม่ขึ้นไม่วิ่งนะครับก็ค่อยว่ากันอีกที นะครับนี่ครับผมก็จะค่อยๆไล่นะทุกคน นะค่อยๆไล่ไปรอบๆเลย ไล่ไปให้ครบนะทุกคน ไล่ไปให้ครบเลย นะไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ไม่ต้องดึงแรงนะครับไม่ต้องเอาถึงขาด เอาแค่ตึงพอครับเอาแค่ตึงๆพอ ไม่ต้องถึงกับขาด อันนี้เราประกบแล้วค่อยสตาร์ทก็ได้นะครับ เพราะว่า ได้ไม่ได้เราก็รื้ออยู่ดีครับหรือว่า จะขัน3ตัวแล้วก็สตาร์ทก็ได้ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้เลย
เสร็จแล้วครับลูกค้าลูกค้ามาพอดี เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ลูกค้า มาพอดี ลูกค้าครับ ผมไม่ได้ ใช้กองผมก็เช็คให้แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่มีปัญหานะครับได้แล้วก็สายพานนะครับสายพานมันก็อย่างที่บอกครับว่ามันหมดอายุอย่างที่พี่เข้าใจแหละ นะครับมันแตกหมดก็รอวันขาด นะครับสายพานไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหม <laughs> เพราะรถไม่เคยถอดนะครับ
น่าจะครั้งหนึ่งมั้งคะแต่นานมาแล้วอะ
ส่วน เม็ดกับ ชุดคลัตช์ออโต้อะไรพวกนี้ก็ปกติดีครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนไม่อะไรให้ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ค่อยมาทีหลังดีกว่านะครับจะได้ประหยัดตังค์ด้วย
ได้ค่ะ เท่าไหรคะ
โอเค เรียบร้อยครับ
อะไรคะ